ว้าย จั่งใด มาแล้วบ่ เฮ้ย มื้อนี้มาลองนะจ๊ะ มาลองจุช็อตนะคะ ยั่วๆ นะคะ กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนค่ะ พ้อกับอิหล้านะคะ อิหล้าฟ้าผ่ากินของเราสาวพื้นคือเก่าค่ะ มื้อนี้บ่มีหยังหลายค่ะ มากินจุช็อตนะคะ ผักกับแกล้มก็มีกะหล่ำ โหระพา บักถั่ว แล้วก็ผักอีเลิศนะคะ โอ้ย ก่อนอื่นก็ล้างปากก่อนเด้อค่ะ บ่เป็นเหล้าเด้ โอ้ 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 อ้าย มันสูด มันสูด มาค่ะ จุช็อตนะคะ ชนก่อน ยั่วๆ ค่ะ แซ่บ จุช็อตครั้งแรกที่หล้าเคยเฮ็ด จุช็อต เลิศอยู่เด้ค่ะ แซ่บ กินยากแหน่จักหน่อย ดัดฟัน จีฟงจีฟันมา หนึ่งแก้วผ่านไป สิเมาบ่น้อ จุช็อต <laughs> สิเมาคือเหล้าช็อตอยู่บ่ ผักขี้ริ้วกับตับจ้ะ จั่งใดน้อ คุเล่เลยบ่ บักพริก บักพริกเตรียมนะจ๊ะ ต้องกินกับพริกมันจั่งเลิศ เอาตับลงไปคุเล่ก่อนเด้อค่ะ 12 ช็อตมื้อนี้ เมาบ่คัก เมาบักคักเลยแหละมื้อนี้ เมาจุตับนะคะ เมาจุตับ โอ้ย พริกขี้หนู แล้วพริกแกง เลิศ ผักอีเลิศ ผักอีเลิศพี่น้อง ผักอีเลิศเหี่ยวในตู้ เหลือ เลิศซุมเจ้า โอ้ย เผ็ด มาค่ะ ช็อตที่ 3 ติดฟันข่อย ขออภัยสำหรับคนบ่กินดิบแล้วก็ขออภัยผู้ใดว่าขี้เดียดนะคะ เพราะว่าอิหล้าจัดฟันมา มันติดฟัน มันเป็นจังซี่ค่ะ บ่ต้องขี้เดียดเด้อค่ะ อีกอย่างกินผู้เดียวพร้อม เหล้าจักเป๊กคือสิดี กะหล่ำ แซ่บ เลิศ ผ่าน ยั่ว ยั่วแฮง ช็อตที่ 4 ค่ะ ม้วนลง คุเล่คุเล่ค่ะ ถอกค่ะ เบิดสี่แก้วแล้วตาลายแล้ว ตาลายแล้ว แซ่บ ข้าวเหนียวมาจ้ำแน่จักบาท แซ่บ เลิศ ผักขี้ริ้ว กับเนื้อ เผ็ด เหงื่อแตก เหงื่อแตกพี่น้อง ช็อตที่ 5 แม่มึงบ่ลง เร็ว เลือดแห้ง น้องลูก อยู่กับลูกค่ะ จุ๊ช็อต ช็อตที่ 6 ครับ เลิศ ครับ กินกูพี่ปอบ ปากก็บ่ออก กินคือผีปอบบอก ผีกระสือลง ตาสวดๆ บอก <laughs> เขาสิย่าน เลิศ แซ่บอีหลี อัน ผู้ใดถาม ผู้ใดถามว่า อีหล้ายังขายครีมคือเก่าบ่ ขายคือเก่าแล้วค่ะ ขายคือเก่า 299 ส่งฟรี ขายคือเก่าค่ะ เก็บปลายทางบวกเพิ่ม 30 บาทค่ะ เหื่อแตกเหื่อแตน เผ็ดก็เพราะเผ็ด เบิดไปห้าแก้ว เบิดไปห้าช็อตแล้ว เติมก่อน เติมก่อน เช็ดเหงื่อก่อนค่ะ มาต่อ เบิดไปจักแก้วแล้ว สอง สี่ ห้า หกแก้วแล้วเด้อ เบิดไปหกแล้วเด้อ อันนี้ที่เจ็ดเด้อ จุจุ ใส่แบบย่องเงย ย่องเงย น้ำแจ่วมันไหลเข้าคอ มันเผ็ด ผักอีเลิศ เลิศ เปะปังแล้วค่ะ มันก็คือกันกับซอยจุแหละ แค่มาใส่แก้วช็อต เฮ็ดให้เฮาล้างแก้วช็อตยากขึ้น หาขวดตับมันเอ้ย โอ้ย ไปคือ ตอนนี้คือตอนใหญ่แท้ ขากูบ่นี่ เลิศ แซ่บคัก มันรสขมอำลำ บัวละพา ผักโหระพา น้ำหึงนะ ตอนไง ตาลายเลยเมาเลย เสียงดังไป ผ้าขี้ริ้ว เหลือสามช็อตพี่น้อง สู้ตาย ผู้ใดสิมาสู้ ช็อตละพันว่าซั่น กินเบิด 12 ช็อตพอดีกูได้ 12,000 มาโลด ช็อตละพัน จ้างบ่ ไผสิมาจ้างนี่เนาะ กินซอยจุ๊ก็แต่ผีปอบกินเนื้อ อุ้ย ตุ๊เจ้า เฮ้ย อิ่ม ข้อยเฮ็ดหลายหลายบ่ อิ่ม กินบ่ ชิมบ่ ถามหมู่ว่าชิมบ่ เห็นมันกลืนน้ำลายเกือกๆ อยู่ เลิศ ได้กอกๆ แกกๆ เลย เลิศแต่แม่แต่น เลิศ แซ่บอีหลี โอเค สองอันสิเอาไว้เขาซิมนะ สิเอาไว้เขาซิม เผ็ดกับพ่อเผ็ด เลิศ บอกเลย แซ่บนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ อิหล้ากะสิลากันไปก่อน อิหล้าอิ่มแล้ว สองอันสิเอาไว้เขาซิมนะคะ เบิดไป 2 4 6 8 10 อุ้ย เบิดไป 10 ช็อตว่าซั่น ตอนว่าซั่น ตอนสามอยู่นี่ก็มี <laughs> ยั่วๆ จ้ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ไปแล้วเด้อค่ะเนาะ ผู้ใดถามว่ายังขายครีมคือเก่าบ่ ขายคือเก่านะคะ 299 ส่งฟรี ผู้ใดสนใจทักแชทนะคะ สำหรับมื้อนี้อิหล้าไปแล้วจ้า บ๊ายบาย กราบสบายดีทุกคน ไปแล้ว ไปหากินยาฆ่าแม่ท้อง